สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็จะมาทำการทดลองดูดสีของผักกาดขาวนะคะ มีอุปกรณ์อะไรบ้างมาดูกันเลย อันดับแรกก็คือผักกาดขาวนะคะ อันนี้ผักกาดขาว อันนี้คือผักกาดขาวทั่วไปนะคะ เพราะว่าผักกาดขาวที่สวนเบียร์หมดแล้วนะคะอ่ะขอแนะนำผู้ช่วยตัวน้อยนะคะ น้องเฟิร์สนะคะ เป็นลูกมือวันนี้แล้วก็จะมีสีผสมอาหารนะคะ จะมีสีส้มอ่ะสีส้ม สีเหลืองนะคะ สีฟ้าค่ะ สีม่วง แล้วก็จะมีแก้วนะคะ แก้วสำหรับใส่ผักนะคะ แล้วก็จะมีถ้วย อันนี้ก็คือจะใส่ผักเหมือนกัน ก็จะมีน้ำเปล่า อ่า มีมีด มีเขียง มีอุปกรณ์นะคะ อันเนี้ยถ้าใครยังจำได้สมัยเด็กๆที่เราแบบว่าเรียนวิทยาศาสตร์กันเนาะ เราก็จะได้ทดลองอย่างนี้แหละที่โรงเรียนค่ะ เพื่อนๆทุกคนลองจินตนาการไปพร้อมกับบีว่า ถ้าสีแดงเนี้ยมันคือสารเร่งราก อ่า สีเหลืองสารเร่งใบ เออ สีฟ้าสารเร่งขนาด สีม่วงเป็นสารเร่งสีนะคะ ทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วว่าผักกาดขาวจะมีสีขาว สีเขียว แล้วก็มีหัว เราจะมาทำกันเลยนะคะ พี่ๆลองทำกันดูนะคะว่าต้นของผักอะแน่นอนมันมันเกิดจากเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมคะ เมล็ดพันธุ์เล็กๆพอเราปลูกมันก็ค่อยๆแทงรากออก แทงรากแล้วมันก็แทงลำต้น แล้วมันก็แทงใบ ทีเนี้ยมันจะโตได้นะคือรากมันก็ต้องดูดสารอาหารใช่ป่ะคะในดินอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะมาดูกันว่าผักอะมันดูดเข้าไปอะเออ แล้วมันดูดอะไรขึ้นไป อ่าเล่นๆเลย มันดูดอะไรขึ้นไปใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาลองเทสกันก่อน เราจะมาทดลองอะไรนะ
ผักดูดสีครับ ก็คือน่ะเรากินอะไรก็ไปเข้าไปก็ไม่รู้ ก็คือมันเป็นเคมีชนิดหนึ่ง
อ่าฮะแล้วแล้วมันมีอันตรายยังไงกับกับเด็ก
จะทำให้เป็นมะเร็งท้องได้
มะเร็งท้อง
ใช่
โอ้โห อยากให้พี่ๆจินตนาการไปกับบีว่าวันนี้เรากินผักอะไรเข้าไป แล้วเวลาเขาโตอ่ะเขาโตขึ้นมาได้ยังไง เอาครึ่งครึ่งหนึ่งอ่ะพอก่อนโอเคพอพอ
พอ สีต่อไปสีฟ้า กับสีม่วง
โอเค เดี๋ยวไปเอาตะเกียบหรือว่าส้อมมาคนสีด้วยนะ
โอ้
มามาคนทางนี้ คนได้ไหมคนแบบมาเราก็ใส่ไปเลยนะคะสีส้มแล้วก็เอาผงก่อน
นั่นแหละถูก โอ้โห แม่มือเปื้อนไหม เปื้อนเสียแม่
โอเค โอ้โห อันนี้มันเหมือนไม่ใช่สีเหลืองเลย
ใช่ มันเหมือนสีส้มมากกว่า
โอ้โห โคตรเข้ม
โอ้โห แทบจะเป็นสีดำอยู่แล้วสีม่วงอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพี่เฟิร์สเอาลงเลย อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาลง อันนี้คือ ตริง สารเร่งราก ตริง สารเร่งอะไรนะ สารเร่งใบ ตริง สารเร่งขนาด
ลิง
ตริง สารเร่งสีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้องๆอ่ะ เขาจะเปลี่ยนสีภายในกี่ชั่วโมง อันแรกอ่ะก็คือเราอ่ะจะมีเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เราก็จะเพาะในขั้นตอนการเกิดอ่ะเขาก็จะแทงราก แทงรากเสร็จเขาก็จะชอนชัยหาอาหาร ชอนชัยหาอาหารเสร็จเขาก็จะขึ้น แล้วเขาก็จะขึ้นใบ ทีเนี้ยสารปุ๋ยเคมีหรือว่าสารเร่งต่างๆที่เราใช้กันอ่ะมันจะทำให้ผลผลิตเราสวยจริง แล้วมันแฝงมากับอะไร วันนี้เรายังไม่ได้เห็นอะไรหรอกค่ะ แต่ว่าระยะยาวหรือเวลาเราภูมิตก มันก็จะส่งผลเป็นเหมือนแบบว่าสารเคมีตกค้างอะในผัก แล้วเรากินมันทุกวันทุกวันทุกวันอะมันไม่ใช่แค่ผักกาดขาวไงคะที่ที่มันมีเรื่องพวกนี้ ก็มีทั้งผลไม้ มีผักใช่ไหม เรากินทุกวันมันก็สะสม พอสะสมมันก็จะเกิดโรคเรื้อรัง โรคภูมิแพ้ แล้วก็ตามไปถึงมะเร็งต่างๆ หรือแม้กระทั่งตัวบีเองอ่ะ ก็คือบีอ่ะเคยแพ้ผัก บีอ่ะก็คิดว่าบีแบบกินผักไม่ได้ เพราะว่าแพ้ผัก แต่จริงๆอ่ะพอเราไปตรวจอ่ะที่โรงพยาบาลอ่ะ ปรากฏว่าเราแพ้สารเคมีที่มันตกค้างในผัก มันทำให้เราแบบเวียนหัว คลื่นไส้ ตาผ้า เป็นแบบนั้นเลยนะ กลายเป็นว่าเราเป็นคนกินผักไม่ได้เลย เนี่ยสารสารเร่งขนาดแก มันดูดขึ้นไปแล้ว โหเร็วไหม
เร็ว
น่ากลัวไหมโห
เฮ้ย อันนี้ก็ขึ้นเร็ว
อันนี้ก็ขึ้นแล้วเหรอ
ใช่
วิขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นตรงก้านแล้ว เออ เรา เรายังทดลองยังกี่นาทีเองอะ่ะ เออ มันขึ้นเร็วขนาดนี้ เราคิดดูว่าอย่างผักกาดขาวอะ่ะ กว่าจะได้หัวหนึ่งเก้าสิบวันนะสามเดือนนะ กว่าแบบเกษตรกรจะขายให้ได้หัวหนึ่งอะ่ะอะอย่างหัวเนี้ยสิบบาทสามเดือนสิบบาท เขาก็เลยต้องพึ่งปุ๋ยเคมีไงคะเขาจะอยู่ยังไงรายได้เขาจะเป็นยังไงถูกไหมคือบีอะเพิ่งมาทำเกษตรได้ปีครึ่งใช่ไหม คือบีอะทำสวนเกษตรธรรมชาตินะคะ เสร็จแล้วเนี่ยคิดดูว่าบีก็เพิ่งรู้ว่าผักกาดขาวอ่ะเราต้องปลูกระยะห่าง ห้าสิบหกสิบ เซนนะ เพราะว่าต้นอ่ะจากเมล็ดเล็กๆอ่ะ มันก็ขยายบานออกไป แล้วน้องก็ค่อยๆห่อขึ้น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  จนเป็นผักกาดขาวที่พี่ๆได้กินอ่ะ เกษตรกรเขาต้องรอสามเดือนสี่เดือนกว่าจะได้เงินสิบบาทอ่ะ แล้วราคาผลผลิตอย่างเงี้ย แต่เราก็คือเข้าใจไง ถ้าไม่ทำปากท้องอยู่ยังไงถูกป่ะ แล้วถ้าไม่ทำวอลลุ่มแล้วอยู่ยังไง อ่ะอย่างกะหล่ำปีโลละบาทสองบาท เออ ใช่ไหม อันนี้เรามาดู อันนี้เราจะลองทดลองว่า
รวมสี
ถ้ารวมสีผักเราจะเป็นสีอะไร เออ แล้วเรากินอะไรเข้าไปแต่ละวันใช่ไหม โอ้โห มาดูการทดลองของเราอู้
แล้ว
สีแดงขึ้นละ โอ้สีแดงสีแดงขึ้นแล้วสีแดงส้มขึ้นแล้ว
สีเหลืองก็เริ่มอ่ะ
สีเหลืองเริ่มขึ้นไหม
เริ่ม
เร็วมาก
โอ้สีฟ้าเริ่ม
สีฟ้าชัดชัดมากเลย
สีฟ้าชัด
ชวนคุยปิดท้ายว่าเราค่ะบีเชื่อว่าอันนี้คือความเชื่อและวิทยาศาสตร์ผักอ่ะมันโตขึ้นมาด้วยการหาสารอาหารแล้วมันก็ลำเลียงขึ้นมาเลี้ยงต้นเลี้ยงใบจนออกดอกจนออกผล เหมือนคนอ่ะตั้งท้องอ่ะมันก็เริ่มจากการแบบปฏิสนธิแล้วก็กินสารอาหารผ่านแม่ใช่ไหมแล้วก็เริ่มแบ่งเซลล์แล้วก็โตขึ้นเริ่มมีอวัยวะเหมือนกันเลยค่ะผักกับคนเหมือนกันเลยแล้วเราอ่ะเลี้ยงผักมายังไงอ่ะ เออเราทำให้เขาเกิดมายังไงแล้วตอนนี้เรากำลังกินอะไรเข้าไป เคยได้ยินไหมคะว่า กินอะไรเป็นอย่างนั้นกินอะไรได้อย่างนั้นเดี๋ยวยังไง มาดูกันนะคะว่าจะเป็นสียังไง เดี๋ยวเราจะมาสรุปการทดลองผักดูดสีกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองสีเหลืองนะคะจากผักกาดขาว ผักกาดขาวดูดสีเหลืองขึ้นไปได้สีนี้เลยมันจะเป็นที่บีซื้อมามันจะเป็นสีเหลืองไข่นะคะแล้วก็ อันนี้สีฟ้าสีน้ำเงินนะคะ ดูสิ ดูดขึ้นไปทุกอนูเซลล์ ดูดขึ้นไปทุกอนูเซลล์เลยซึ่งเราจำลองว่ามันเป็นสารเร่งรากเร่งใบเร่งผลแล้วก็เร่งสีนะคะอันนี้จะเป็นสีส้มแดงเขาดูดขึ้นมาถึงยอดเลยนะทุกคนคือเราทำการทดลองตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะซึ่งตอนนี้ก็ สิบสองจุดหนึ่งห้า คิดดูว่าแค่ชั่วโมงนึงอ่ะมันดูดได้ขนาดเนี้ยเอออันนี้จะเป็นสีม่วงสีม่วงมันจะออกแบบเข้มๆนิดนึงส่วนตัวนี้เป็นสีผสมสีผสมนะคะอ่าเป็นสีผสมนะก็จะดูดขึ้นมาเนี่ยถึงกิ่งก้านใบเลย กิ่งก้านใบเลย อ่ะนี่นะ พอเราสรุปการทดลองครั้งนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเห็นการดูดสีของผักถึงระดับเซลล์ขึ้นมาถึงปลายใบแล้วมีความรู้สึกยังไงคอมเมนต์บอกบีหน่อยนะคะสุดท้ายนี้บีเชื่อว่าทุกคนมีทางเลือกค่ะเลือกที่จะซื้อเลือกที่จะกินเลือกที่จะปลูกทุกคนมีทางเลือกฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบีจะพาไปดูอะไรไปชมกันนะคะวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ